สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับคุณตรงปกมากน้อยแค่ไหน ผู้ร่วมสัมภาษณ์ของเราอยู่ข้างหลังเราเริ่มต้นจากน้องมิวก่อน โอเค ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ได้ค่ะ คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ ตรงชัวร์ๆค่ะ <laughs> โอ้ยเขาถามเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งคิดได้โอเค สมองน้องมิวคงจะ reload อยู่ ตรงกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค คนนี้ตรงปกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
Nice.
คนต่อไป โอ้ ตอนนี้เหมือนจะมีงานนะคะ มาเรามาขอสัมภาษณ์กับน้องเมย์จอบอย่อมาจากอะไรวะมาสัมภาษณ์คนนี้ดีกว่า ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณเมย์ว่างอยู่หรือเปล่าคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เลอะเลอะ
Five minutes later.
อยู่ไหมคะ โอเค อาชีพของเรารู้สึกเหมือนจะบังอันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาอาชีพออกดีกว่า อยู่ไหมคะ เหมือนน้องเมย์เขาจะหลับนะคะทุกคนปะ เรามาถามบนเวทีดีกว่า มีหางเครื่องน้องเนย มีน้องต้าแล้วก็น้องอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นไปสัมภาษณ์เขาบนเวทีเลยดีกว่า <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เป็นนักข่าวนะคะ <laughs> นักข่าวนะคะ มีใครว่างหรือเปล่า อ่าอ่าขอ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ โอ้ รู้สึกว่าบนเวทีทั้งสามคนนี่เขาจะไม่ว่างกันเลยนะคะทุกคน ปะ สัมภาษณ์คนใหม่ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เอาเหมือนไม่ให้ความร่วมมือ นักข่าวใช่ เป็นนักข่าวเนี่ย มามาขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณผมขาว ฉัน เออ คนไทยหรือต่างชาติวะเนี่ย ฉัน ใช่ใช่ ใช่ค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมยัง ค่ะค่ะ โอเค เขาตกลงจะให้เราสัมภาษณ์ คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ อ้าว อ้าว คิดนานมากเลย
Five minutes later.
ใช่แบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง <laughs> ตรงปก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือคะ ใช่หรือเปล่า ค่ะ ค่ะ คิดว่าน่าจะเหมือนตรงหัวนะคะทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ โอ้มาหลังเวทีเลยเราเนี่ย สวัสดีค่ะน้องเนย อยู่ไหมคะ เหมือนจะอยู่นะคะ แต่เขาเหมือนจะไม่อยากตอบเรา ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ พิมพ์ผิดนะคะทุกคน ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ อะไรว่า อะไรว่าอะไร โอ้ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เอ้ย ขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อย่าหนีไปไหน ไม่ทำอะไรผิด คุณเนยคะ คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ หืม พีมีอะไร โอเคค่ะ เหมือนกับว่าเขาน่าจะเป็นเด็กน้อย แล้วเขาก็อ่าน อันนี้ของเราไม่รู้เรื่อง แล้วก็เขาก็ไม่แบบให้ความร่วมมือ โอเค ไม่เป็นไร อีน้องมิวนอนตายแล้ว อ่าน้องต้า สวัสดีค่ะ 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 ขอเวลาสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ขอเวลาสัมภาษณ์หน่อยค่ะ จะหนีไปไหน ขอเวลาสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ไอ้น้องต้า ขอเวลาสัมภาษณ์หน่อยค่ะวิเซิร์ฟต่างชาตินี่ทำไม่ได้นะคะทุกคนนี่ เงียบ ได้ ขอบคุณค่ะ คุณคิดว่าคุณเนี่ยตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ ตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ สวยๆแบบนี้เนี่ย ใส่แบบเกาะอกแถมสักลายขาเนี่ย คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ แสดงว่าไม่เคยดู TikTok แน่ๆเลย อะไร กีคี กีคีซึงกีคีสวง คืออะไรคะ คืออะไรคะ อ่ะทุกคนเงียบ เงียบ โอเค มาให้คะแนนน้องคนนี้ว่าเขาตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ตรงปกล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีสุดหล่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุดหล่อขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ สุดหล่ออู้เต็มตาเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ทำไมไม่ต้องตอบว่าทำไมได้หรือไม่ได้ เออ ได้ไหมคะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหม roleplay นะเนี่ย เราเราแบบมา roleplay มากๆเลยเนี่ย เป็นนักข่าวขอสัมภาษณ์คนในเมืองเนี่ย แต่คนในเมืองเขาไม่ให้ความร่วมมือกับเราเลย ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ สุดยอด คุณไม่มีโรงเรียน คำถามกับคำตอบไม่ตรงกันเลย โอเคค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ย ตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ ให้น้องๆแบบให้เปอร์เซ็นต์ละกัน โอเค โอ้ เจอแล้วทุกคน โอ้โห แต่งตัวน่ารักมาก มาดูซิว่าเขาเนี่ยจะตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดี โอ้โห อัธยาศัยของแมปนี้เนี่ย ของคนไทยเนี่ย แบบ เฮ้ย โอเค ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ได้ไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย คุณสุดสวย โอเค คุณคิดว่าคุณน่ะตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ อ่ะ เอาไมค์ไปใกล้ๆปากเขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ทำไมไม่บอกว่าล้านวะ เออ เห็นเข้ามาแต่งตัวน่ารักแบบเนี้ย น่าจะตรงปกหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าโมเดลของเขาอ่ะ น่าจะหาในนี้ยาก โอเค ไหนมาดูสิว่าตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ ทุกคน ตรงปกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณค่ะ โอ้ เจอหนุ่มหล่อ เรามาสัมภาษณ์หนุ่มคนนี้ดีกว่าว่าเขาเนี่ยตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ ไลโอ อัธยาศัยของแมปนี้ สวัสดีค่ะ ดี เออ ดีดีดี ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มีอะไร โอ้โห ดู ดูทุกคน ดูการพิมพ์ของเด็กของเด็กที่เล่นแบบนี้ คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ โอ้ เก๊ก เก๊ก เก๊กรอ คุณคิดว่าตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์คะ เต็มเท่าไหร่ แล้วแต่เลยค่ะ เต็มเท่าไหร่ แล้วแต่คุณเลยค่ะ เออ ให้ความหล่อตัวเองเท่าไหร่คะ ห้าเต็มสิบ โอ้ เต็มให้น้อยจังเลยทุกคน นึกว่าเต็มล้าน โอเค มาดูสิว่าผู้ชายคนนี้หนุ่มหล่อคนนี้เนี่ย เขาตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเค ห้าเต็มสิบจริงด้วย เพราะว่าหน้าตาของเขานี่เหมือนกับในนี้เลย โอเค โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้อย่ามีดราม่านะ น้องๆบางคนอาจจะคิดว่าแมปนี้เนี่ย คนไม่ตรงปก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเยอะแยะ ก็เพราะว่าแมปนี้เนี่ยเป็นแมปแต่งตัวสายฟรีมีเยอะ เออ พี่รู้ พี่อยากรู้แค่ว่าเขาเนี่ยจะให้การแต่งตัวของตัวเองสักกี่เปอร์เซ็นต์ อืม แค่นั้นแหละ จะให้เป็นล้านพี่ก็ไม่ว่าเลย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Silhouettes of you are like a taunt. Never.